ไหว้ใคร
บอกพ่อแม่ก่อน
บอกพ่อแม่
ว่านี่ต่อยอดลงทุน พี่ให้อันนี้ก็ได้อะ
เออมันต้องอย่างนี้ดิ
ตอนแรกกัน จบนะ
จบเลย2 สลึง
อ่า
1 บาท
อ่า
เอามา
โอ้
อันนี้ไป
ใจแม่งได้จริงๆว่ะนี่คนกรุงเทพคือเขาใจดีอย่างนี้หมดเลยเหรอโอ้ยนี่หนักหนักกว่าของพี่เยอะเลยนะเนี่ยเองมันยอมขาดทุนอย่างนี้
ใช่ เนี่ย
มาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โหถุงมาเลย
พี่ ทองตกป่ะ
ทอง อุ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่ของพี่
อ้าว ไม่ใช่ของพี่ของใครอ่ะ
ของน้องหรือเปล่าน้องทำหล่นเองเปล่ามันอยู่ใกล้ๆเปล่า
ไม่มีผมไม่มีทองนี่ถ้าทองผมมันต้องตกนี่ นี่มันอยู่ตรงนี้ ก็พี่ลุกปุ๊บผมก็เห็นเลยเนี่ย
ไม่ใช่ของน้องไม่ใช่ของพี่แล้ว โอ้ยเจ้าของเขาไปไหนต่อไหนแล้วมั้งน่ะ
เอาไงดีอะพี่
เฮ้ย
เจ้าของก็ไม่รู้อะ
โอ้ยพี่ว่าป่านนี้เจ้าของเขาไปไกลแล้วมั้ง
ก็คงงั้นแหละพี่ เอางี้ไหม เราอะถือว่าเราเจอกันด้วยกัน
อุ้ยบ้าไม่ได้หรอกพี่ว่าเราไปแจ้งตำรวจดีกว่าเดี๋ยวเขามาตามหาเรื่องใหญ่นะเนี่ย
แบ่ง ถือว่าเราเจอกันด้วยกันแล้วกัน อันเนี้ย
อ่า
คนละครึ่งมา
คนละครึ่ง แบ่งไงเอามาตัดไหมล่ะตัดครึ่งไหม
มันจะไปตัดได้ยังไงอ่ะพี่มีกรรไกรเหรอ
ไม่มี
เออ ต่อให้มีมันก็ตัดไม่ได้ ทองเนี่ย สมมติว่าพี่ตัดไปเนี่ยตัดครึ่งแบบปั๊บแล้วไปขายเขารู้เลยนะว่าเป็นทองขโมยมา
อ่า อ้าวก็อย่างนี้เราก็ขโมยนะเนี่ยของใครไม่รู้เนี่ย
บ้า ไม่ได้ขโมยถ้าขโมยคือต้อง
เออ
ดึงอย่างนี้ โทษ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  มันอินไงอิน
อ่า
คือถ้าขโมยอ่ะมันต้องแบบไปขโมยเขามา
อ่า
เออแต่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบังเอิญเจอ เออบังเอิญ
เอ้ยถ้าบังเอิญเจออย่างเงี้ยพี่ว่าแจ้งตำรวจดีกว่า
จะไปไม่ต้องแจ้งตำรวจ เอางี้
เออ
ที่คอพี่อะกี่บาท
นี่เหรอ
เออ
สอง
2 บาท
สลึงที่ตีโป่งมาเนียนนะ
จะบ้าหรือเปล่า เนียนเนียนอยู่ก็ว่าอยู่ไม่มันบวม เออไม่เอาเดี๋ยวบุบบีบแรง
มาแซวเฉยเลย
พี่เอา2 สลึงพี่มาแล้วพี่เอาบาทเนี่ยไป
โอ้ยไม่ได้นี่มันสมบัติพ่อแม่พี่เขาให้มา
เดี๋ยวนี้ไปเลย ถ้าของแม่จริงอ่ะพี่ไม่เอามาตีโป่งแบบนี้หรอก
โอ้ยนี่มันพ่อแม่พี่เขาตีมาแต่แรกแล้วพี่ก็ใส่เฉยๆเออ
เอาเหรอ สรุปคือไม่ถอดให้ใช่ไหม งั้นเอางี้ ไอเนี่ยมันบาทหนึ่งอ่ะมันเกือบ30,000
อ่า
ขอเอาพี่12,000พอ
12,000เหรอ
เอา12,050ก็ได้อะ
จะเหลือไว้ทำไม
เหลือเศษให้พี่เอาไปไง
โอ้
ให้พี่เห็นว่าผมใจดี
ใจแม่งได้ว่ะนี่ยอมขาดทุนใช่ไหมเนี่ย
เออ ยอมขาดทุนเลย
พี่ชอบคนใจถึงยังเอง
ฮะผมใจถึงนะ
แต่ตังค์พี่ไม่ถึงว่ะ
อ้าว
พี่มีอยู่10,000อะ
เว้ยมี10,000เสือกต่อราคากูอีก งั้นเอางี้ ถือว่าเราเป็นพี่น้อง ร่วมทองด้วยกัน เอา10,000พอ
10,000นะ
10,000
โอ้ยใจแม่งได้จริงๆว่ะ10,000
10,000
โอเค
พี่โอนมาเลย
อะไร
โทรศัพท์ไง
นี่
อะไรบัตรอะไรบัตรห้องสมุด
ATM
ATM เอามาทำไม
ไปกดตู้ ATM อยู่ไหนเดี๋ยวพี่กดให้เลยเนี่ย
ไม่พี่โอนมาในนี้เลยเนี่ยพี่กดเดี๋ยวผมไอ้นี่พร้อมเพย์ ก็ได้อะ สแกน ตลกกับผมนะนี่ตรงนี้เลยโอนไวกว่า
สแกน อะไรโอ้โหโทรศัพท์อย่างนั้นนะพี่ไม่มีหรอกมันทำไม่ได้นี่พี่ใช้อย่างนี้
จบ
คนบ้านพี่ใช้อย่างนี้หมดมีทั่วทุกตู้เลยทุกเซเว่นเลยแถวบ้านพี่อะ
โอ้ตายพี่ แถวนี้มันไม่มีตู้มันมืดมันอะไรหมดแล้วไม่มีตู้แล้ว
โอ้ยงั้นพี่ให้เองไม่ได้ว่ะพี่ว่าเราไปแจ้งตำรวจดีกว่า
ตำรวจอะไรนักหนาละพี่เนี่ยฮะ
ไม่มันเราแบ่งกันไม่ได้หรอก
ตำรวจนอนหมดแล้วป่ะเนี้ย10,000ก็ไม่ให้ ทองก็ไม่ให้
เอางี้ดีกว่า น้องมีเงินติดตัวปะล่ะ ถ้าน้องมีเงินติดตัว น้องเอาทองไปเลย แล้วน้องเอาเงินมาให้พี่พี่เอา10,000 10,000เหมือนเราเลย
ใจพี่แม่งได้
เอ้ย
แต่เงินผมแม่งไม่ได้อะเด
อ้าว
มีอยู่1,000 กว่าบาท
มีเท่าไหร่ 1,000 บาท
1,000 กว่าบาท
ช่วย
เอา
กูมี10,000มึงมาแซวแล้วมึงมี1,000มึงมาพูดอะไรเนี่ย
พี่บูลลี่ผมนะเนี่ย
โอ้ย
เอางี้ ให้มันจบๆไป
อ่ะ
ถอดมา เนี่ยถอดมาไอ้โป่งๆอะถอดมา จบทีเดียว ไม่เจ็บ แล้วพี่ก็เอาเนี่ยไปขายพรุ่งนี้พี่ไปขายโรงจำนำก็ได้แถวเนี้ยมี ไหว้ใคร
บอกพ่อแม่ก่อน
บอกพ่อแม่
ว่านี่ต่อยอดลงทุน พี่ให้อันนี้ก็ได้อะ
เออมันต้องอย่างนี้ดิ
เราแลกกัน จบนะ
จบเลย2 สลึง
อ่า
1 บาท เอามา
โอ้
อันนี้ไป
ใจแม่งได้จริงๆว่ะนี่คนกรุงเทพคือเขาใจดีอย่างนี้หมดเลยเหรอโอ้นี่หนักหนักกว่าของพี่เยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ เนี่ย
เองไม่ยอมขาดทุนอย่างนี้
ถ้าผมหายใจแรงมันจะขาดป่ะพี่
โอ้โหเนี่ยเราแซวอีกแล้วอ่ะ
หยอกหยอกหยอก สวยเนี่ย เออ
โอเคนะพี่ว่า
ครับ
พี่ประทับใจว่ะอันนี้คนกรุงเทพคือเขาใจดีอย่างนี้หมดเลยเหรอ
ใช่โอ้เป็นอย่างนี้ทุกคน กรุงเทพดูหนังดูละครเยอะเลยบอกคนกรุงเทพใจร้าย
เขาชอบเอาของปลอมมาขายอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบมาหลอกเอาของไม่ดี
อุ้ยไม่มี หรือแบบถ้ามีนะมันก็จะเป็นแบบ ซวยจริงๆหรือไม่ก็ไอคนโดนหลอกก็โง่โง่จะจัดเลยอะนะแต่ผมไม่หลอกพี่ไง
โอ้ยดูหน้าเราก็รู้แล้วแหละ
เรื่อง ผมไม่หลอก
น้องชื่ออะไรเนี่ย
บิลลี่โลโม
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 เนี่ยพี่เดินมาถามคนแถวนี้ก็ได้เนี่ยบอกถามเอ้ยไอ้บิลลี่โลโมอยู่ตรงไหนโอ้พาไปถึงบ้าน
บิลลี่โลโม
บิลลี่โลโม
โอ้ยชื่อ
อันนี้พี่ให้ผมแล้วนะ
พี่นะพูดตรงๆนะ
ครับ
พี่ถือว่าเองอ่ะใจถึงใจมันได้
ใจถึงเพิ่งตื่น
ถึงได้
ไม่ผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้
อ๋อโอเค เองอ่ะ
ครับ
เป็นน้องพี่
เป็นน้อง
มากรุงเทพนะเองคือน้องพี่เลย
ได้พี่พี่ก็เป็นพี่ผม
เออ
นะพี่น้องร่วมทองเป็นไงชื่อเท่
ชอบ
แล้วพี่มาจากไหน
พี่มาจากแพร่
มาจากแพร่เป็นคนเหนือ คนเหนืออะไรหน้าอย่างใต้เลย
พี่มีญาติเนาะเป็นคนใต้เป็นมุสลิมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่ว่าเองแม่งสุดยอด
เอ้ยพี่รถพี่มาแล้วป่าวะ
โอ้ยคิวมาพอดีเลย
รีบไปเร็วๆรีบไป
โอ้โหเดี๋ยวไม่ทันนะไปหาญาติพรุ่งนี้อีก
นะไปหาญาติใช่ไหม รีบไป
ขอบใจมากบิลลี่
ใครบิลลี่
บิลลี่โลโม่
อ๋อบิลลี่โลโม่ผมเอง
โอเคเจอกัน
เช็คไงว่าพี่จำได้ไหม รีบไปดิรีบไป หวานหมูกู อย่างโง่แท้ไอ้ห่า เอ้ยวันนี้ร้านเดิมจริงนะ เจ๊ครับมีทองมาขาย ได้อะไร
ทองปลอม
อ้าว
ใส่ทองปลอม2 สลึงมาตั้งนาน วันนี้ได้มาใส่ทองบาทหนึ่งว่ะ ถึงจะเป็นทองปลอมก็เหอะ ไอ้โง่เอ้ยหลอกใครไม่ดูตาม้าตาเรือเลย แม่งต้องไปหัดมาใหม่ว่ะ เฮ้ย แต่มันทำเนียนดีจริงว่ะเนี่ย เอาไปหลอกคนอื่นต่อดีกว่า บาทหนึ่งแม่งดีกว่า2 สลึงกูเยอะเลย